Staria ลดเกือบครึ่งล้าน เอ้า ลูกค้าสนใจจองใช่ไหมครับ เชิญทางนี้ครับ เชิญทางนี้ เชิญทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ผมแค่แวะมาดูเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจจะเสียเงินวันนี้ เสียวันนี้แหละครับ เชื่อผมดีกว่านี้ก็ให้ฟรีแล้วครับ แล้วทำไมผมต้องรีบอ่ะ งั้นตั้งใจฟังนะครับ โปร Staria ให้ส่วนลดทันทีเลย สี่แสนในรุ่นพรีเมียมขึ้นไปนะครับไหนจะส่วนลดจากแคมเปญ Deal So Good อีก สองหมื่น ครอบครัวฮุนไดและอาชีพพิเศษอีก สองหมื่น จริงๆยังมีเพิ่มให้อีกนะครับ แต่พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้ แล้วพวกประกงประกันล่ะครับ มีแถมให้ครบครับ มีประกันชั้น หนึ่ง พร้อมพรบหนึ่งปี มีประกันคุณภาพให้อีก ห้า ปี แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ฟรีอีก ห้า ปี ลดขนาดนี้ผมถามจริง ขายเอาสังคมอะครับ จองเลยไหมครับ พี่ช่วยผมออกเงินไหมล่ะ แต่จองกับผมวันนี้เนี่ยผมมีลดให้เลยนะครับ งั้นผมขอ จองเหรอครับ ได้เลยครับ เชิญทางนี้ วันนี้เลยเหรอ ใครสนใจอยากได้ส่วนลดเกือบครึ่งล้านแล้วก็รับรถไวแบบนี้ เข้ามาจองได้ที่ฮุนไดลพบุรี by SIRICHAI MOTORSALES นะครับ โห ลดให้ผมเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ อย่าพูดดังสิครับ